แกงปลาสวายใส่กระเทียมป่าดองจ้า รสชาติจัดเผ็ดอร่อยจ้ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็สิเป็นอีกมื้อนึงแล้วจ้าสิมาแกง เอ่อปลาสวายใส่ กระเทียม ใบกระเทียมปลาดองเอาไว้จ้าแล้วก็สิมีพริก แกงเผ็ดของเฮาที่ เฮาบดเฮาปั่นเอาไว้จ้า เดี๋ยวเฮาสิมาเริ่มแกง ใบกระเทียมปลาที่ดองไว้ได้จ้ะกำลังแสบเลย คนบักพริกผงเนาะ อร่อยจริงๆแซ่บอีหลี ปีนี้สิดองไว้หลายๆอยู่ดอกโอ้ยบ่แม่นปีหน้าแม่นเนาะอันบ่แม่นปีนี้ โอเคเฮาก็สิรอให้ หม้อเนาะให้น้ำมันเดือดเฮาก็สิมาเริ่มแกงจ้ะ ตอนนี้น้ำก็ใกล้สิเดือดแล้วเด้อจ้ะ เราก็จะเอาพริก พริกแกงเผ็ดของเฮานี่ที่เฮาปั่นเอาไว้ ใส่ลงไปเลย ทัพพีหนึ่งก็พอจ้ะ เดี๋ยวมันสิเผ็ดเกิน เพราะว่าในเครื่องแกงน่ะมันมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ ขิง มันบ่แม่นขิง ขมิ้น เกลือพริกไทย ผมมีหลายอย่างอยู่ข่อยจำบ่ได้ แต่สิต้มเอ่อ ใบกระเทียมปลาลงไปก่อนด้วยจ้ะใส่ลงไปเลย เพื่อให้มันนิ่มจ้ะ ปลาเขาจะเอาใส่ทีหลัง นี่ใส่ใบ กระเทียมปลาดองนี่เยอะ ก่อนหน้านั้นก็แกงใส่หัวปลาแซลมอน อันนี้เขามาแกงใส่ เอ่อปลาอย่าง ปลาสวายเนาะ มันก็สิได้แตกต่างกัน แล้วก็สิต้มจักประมาณสิบนาทีจ้ะ ให้ใบกระเทียม มันนิ่มจักหน่อย รสชาติมันสิแซ่บจ้ะ กินกระเทียม ปลาเราเต็ม บ้านเต็มห้องเลย แต่แมงวันบ่มักเด้อกินกระเทียมนี่มันบ่เข้ามาดอก แต่ถ้าลองเฮ็ดขนมจีน น้ำยาปลาแดกคือเฮ็ดอีหยังก็สร้างเป็นใส่ปลาแดกอยู่เฮ้ย มันแล่นเข้ามาบ่ต้องไปรับเชิญมันเลย สักพักหนึ่งจ้ะ ให้มันนิ่มกว่านี้จังสิเอาปลาลงแล้วจังสิปรุงรส อืมความเปรี้ยวกับกระเทียมเอ่อกับกระเทียมปลาดองนี่ก็ได้เลยจ้ะ ตอนนี้ก็เป็น ที่ น่าพอใจเลยจ้ะกับกระเทียม เอ่อปลาเพราะว่ามันนิ่มเยอะแล้ว เราก็จะเอา เคลียร์ตรงนี้ออกไปก่อน ก็สิเอาปลาลงด้วยจ้ะบัดนี้ ต้องการเอา เอ่อกระเทียมปลา กระเทียมปลานี่กบมันได้จ้ะ ทีนี้เข้ากับสิ ปล่อยให้มันเดือดอีกจักประมาณ ปลามันสุกนั่นเลยจ้ะ โอเค ขั้นตอนนี้เขายังบ่ทันคนได้จ้ะ เพราะว่าท่านได้ปรุงรสดอก โอเค คิดว่าเดือดเลยที่แล้วจ้ะ ตอนนี้สิมาปรุงรสชาติเนาะโอ้ย โอ้ย กระเด็นใส่ห่อน อย่างอื่นก็ก็สิว่าปรุงแล้วด้วยจ้ะ เดี๋ยวเอาแต่ชุบรสใส่ ไปนิดหน่อยก็พอ ความเปรี้ยวความเผ็ดความเค็ม ได้หมดทุกอย่างเลยจ้ะในนี้ ถ้าว่าแกงแบบนี้แล้วอย่ากินเด้อแบบนี้เด้อ กินพรุ่งนี้จะอร่อย ตอนนี้เขาเรียกได้เลยจ้ะ โอ้ยฮ้อน ตอนนี้ก็สิจัดใส่ถ้วยได้จ้ะ จะกินข้าวเย็น โอเคจ้าเป็นจังไดจ้ะ แกง กระเทียมป่า ใส่พริกแกงทางใต้เนาะ ที่เรา จัดการปรุงเอง ปั้นเองบดเองนี่แหละจ้ะ อร่อยจริงเด้อจ้า บ่แม่นว่าต้องเอาใส่แต่ว่ากระเทียม ใส่กระเทียมปลาของเยอรมันเลยจ้ะกระเทียม เอ่อหอมบ้านเฮาเนี่ยต้นหอมบ้านเฮาคือคือว่ากระกะไอ้ถั่วงอกบ้านเฮานี่ ก็เอามาแกงได้จ้ะอร่อยเหมือนกัน ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะ โอ้ย กูเนาะ รอไปนั่งมันนี่ลิ้นรั่ว คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละล่ะจ้ะเอาละล่ะจ้ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีจ้ะ